อุปกรณ์ทุกอย่างต้องมีการอัปเกรดนะครับ อุปกรณ์หากินของเราก็เช่นกันนะครับ มื้อนี้จัดปีกอลูมิเนียมนะครับ ยาวห้าสิบเซนนะครับ หนาจักเซนนี่แหละจำบ่ได้นะ อันเก่ามันคมนะ บาดเชือกที่อยู่กับยางขาดตลอดเลยเวลาไปยิงอะ ก่อนสิไปยิงต้องไปผูกใหม่ตลอดนะครับ แต่ว่าของใหม่เรามันบ่เหมาะกับรางอลูมิเนียมนะครับ มันใหญ่กว่า เราต้องตะไบถูก่อนนะครับ เพื่อให้ปีกของเราเสียบเข้าได้นะครับผม อ่า ตั้งแต่เข้าวงการยิงปลามานะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างที่ผมใช้นะครับสิเป็นแบบสำเร็จหมดนะครับ พอไปลองยิงอีหลีนะครับ คือมัน มันขาดเองขาดไวนะครับ เราต้องหัดเฮ็ดเองนะครับ เราก็เฮ็ดบ่เป็นนะครับ แต่ว่าเราได้ไปเบิ่งอาจารย์ยูครับ
โอเค
อาจารย์ยู YouTube นะครับ มีทุกอย่างที่เราอยากรู้นะครับ มื้อนี้ที่วัดตัดนะครับ คือเอาสิบห้าเซนนะครับ สิพอดีกับปืนที่เราใช้นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนเพื่อนถามมาชักเท่าใดนะครับ
โอเค สิบห้าเซน
ผมบ่ทันได้เคยวัดเบิ่งนะ เพราะว่าก็เป็นมือใหม่คือกัน ก็รู้แค่ว่ากว้างห้าสิบนะครับที่สั่งปีกมานะครับ
ยังจังหวะดึงเด้ ดึงบ่ได้บ่ได้ใส่ตะปู
แต่ว่าดึงชักขึ้นมานี่เราบ่ทันได้วัดเบิ่ง ขั้นตอนการมัดเชือกนะครับ ต้อง มัดแน่นอีหลีนะครับ บ่ซั้นมันสิดีดมือเรานะ ดีดมือดีดปากเวลาขึ้นยางนะครับ อันตรายนะครับ ที่รู้บ่เป็นหยังนะ ดีดคือกันครับ ถูกมาหลายดอกแล้วคือกันนะ เจ็บแตกก็มีนะครับมือนะ อย่าไปล้อเล่นกับมัน เจ็บ เป็นแผลหลายหลายมื้ออยู่นะครับต่อไปก็เอา
โอเค
ยางที่เรามัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปประกอบใส่กับปีกปืนยิงปลานะครับ แล้วก็วัดขนาดให้มันพอดีนะครับ ให้มันอยู่กึ่งกลางระหว่างสองอันนะครับ จากที่เราได้อัปเกรดปืนเรียบร้อยนะครับ เราจะมา ลองปืนกันนะครับ โดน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 ครับ โดนโดน โดนโดนนะ นี่ครับ โดนนะ ยิงอยู่กลางสระ เรือใหญ่เท่าไหร่ ไซส์สี่ตัวโล <laughs> ยางใหม่ แม่นอยู่ ยางใหม่ไปตรงดีนะครับ
ไหนไซโล
นี่
ถึงเหรอ
อื้อหือ อ้วนตึ๊บอ้วนตึ๊บ
อืมกลางลำ
วิธีกูดยางใหม่
อืม ลูกดอกออกตรงอยู่ด้วยล่ะ ตักตัก บัตเตอร์ปะเนี่ย
มั่นใจอยู่นะ แรงอยู่ นี่
ไซส์ใหญ่นะจ๊ะ
จะใหญ่ไปไหน หางไม่ตกใจ ผลงานค่ำคืนนี้ครับนี่ เรามาทดสอบปีกใหม่นะครับ ปีกใหม่ ห้าสิบเซนนะครับ แจ๋วแรงดีนะครับ ยางแปซิฟิกครับ แรง เหนียวทนนะครับ ขาดยากนะครับ